วัสดีค่ะทุกคนก็พบกับน้องแพงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Worm Zone นั่นเองเป็นเกมหนอนนะคะ เราจะมาเล่นเกมหนอนกันแต่ก่อนจะไปเล่นนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ subscribe ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็ร้อยสี่สิบร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบแล้วนะก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะนะเกมหนอนครั้งนี้นะคะ เราจะเล่นเป็น Worm Zone ในวัยแปดเนาะนี่เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีสอนสอนพาแบบเวลาใครเล่นเข้าเกมไม่เป็นมาหนอนจอมป่วนนะคะ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะยอดไลค์เยอะก็จะทำ อี พี ต่อไปด้วยนะ มาไปเล่นกันเป็นหนอนจอมป่วนสีม่วงสลับสีขาว โฆษณาไม่เอานะอืมบอกว่าไม่เอา
เบอร์เกอร์คิงขอแนะนำไก่ทอด
อันนี้เป็นโฆษณาชั้นดี โอ้โห
ไก่ทอดอ่ะ
โฆษณา ไม่ใช่
เดี๋ยวหัวเราะไม่ออก ดูนี่ Chicken King วงการไก่ทอดต้องสะเทือน
เกม วาย แปด
ไง ไปดูต่อ ไก่ทอดชิ้นโตกรอบ
ไออันนั้นเนี่ยโอ้เร็ว
นอกฉ่ำในกระแทกความกรุบกรอบด้วยหอมเจียวทอด
เดี๋ยวครั้งต่อไป
พร้อมซอสเผ็ด เด็ดจัดจ้าน Chicken King เลือกได้สองสูตร โปรคู่เครื่องดื่มแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทที่เบอร์เกอร์คิง อร่อยอะเด้
มาเร็วๆสิ เออ กว่าจะได้เล่น ไว้แปะ อุ้ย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 เผลอแป๊บเดียวนะเพื่อน เพื่อนจะเอาฉันเลยเหรอ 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 โอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย วันนี้พูดเปล่าขออภัยหน่อยนะคะโอ้แล้วก็ไม่ได้ฮะไม่ได้เจอกันนานมากๆเป็นเดือนเลยก็ขอประทานอภัยด้วยความขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่รู้จะอ่านอะไรดีนะคะ ซึ่งขอประทานโทษเป็นอย่างมากอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแกตายแกตาย เฮ้ยนี่แกจะลาฉันมันน่ากินมากเลยเนี่ย นอนแต่ละตัวมันน่าเหมือนไส้มากเลย อืมไอ้เขี้ยว สีแดงแรงฤทธิ์อะ เออ ไม่เป็นไรเพียงแค่เป็นการผิดพลาดนิดหน่อยทางระบบประสาทนะคะอ่าอะตึ๊บอะตึ๊บอยากให้เล่นเกมอะไรบอกมาได้นะคะ อ่ะอ่านะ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 ถ้าใครชอบให้เล่นเกมหน่อยแบบนี้ก็บอกได้ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกนะคะอ่าอเมริกาตาเดียวอาเมอะอะเรียวไม่ทันนะคะนี่คือผลเหตุเรียวไม่ทัน อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาพอดีเลยเมื่อกี้อ่ามารับอ่าเราเรารับไปแล้วเหรอ เรารับไปแล้วเหรอ เรารับไปตอนไหนนี่ไอคือหน้าจอเกม นะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถแต่งตัวได้ด้วยนะ นี่ มีหน้าตาด้วยอ่ะหน้า หาย ไปไหน โอเค นี่ นี่นะ ไปเล่นต่อ เริ่มเมื่อยแล้วแหละ ไปหาตัวใหญ่ๆกินดีกว่านะคะ อุ้ยอุ้ย เจอแล้วสวัสดีนายมังกร มังกรคิดจะสู้เหรอ ไม่ ไม่อยากสู้ นายมาสู้ฉันเองอะ ไม่ได้แล้วเจ้าหมานี้นายต้องสู้แล้วไม่สู้ก็ต้องสู้นะเพื่อนอันน่ะไม่ใช่เราจะตายเองนะมันต้องตายดิเฮ้ย อ่ะ นี่ไงผลของความแบบ ด้วยความกากด้วยความกากเกี้ยนของน้องแพงนะคะกากเกี้ยน โอเค คนเราผิดพลาดกันได้เราแก้กันได้ โอ้หน้าหน้าเวอร์มากเลยน้องแพง อ๋อเขาปิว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 ิอู้สองสองขวดติดเลยอืมกินไม่ทันดับเพื่อน นายจะมากินฉันแบบไร้ประโยชน์ไม่ได้โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 เพื่อนมาแย่งเรากินได้ยังไงก็มันของฉันนี่นะ อะตื้ออาสายรักถูกใจสิ่งนี้ ใช่ค่ะทุกคนสายรีบร้อนถูกใจสิ่งนี้ก็อันนี้เป็น part แรกนะคะก็ ก็จะน้องแมนก็ยังไม่ค่อยรู้จักเทคนิคในการเล่นอะไรมากหรอกเพราะน้องแมนเป็นคนรีบร้อนไงโอ้ไม่เอาแบบ ต้องชนะต้องชนะเล่นอยู่คงอะไรเงี้ยไหมตายก็คือตายไปเลยนะตายก็ตายไปเซ อ่ามีม้วนหัวกับ เอเรียนจงมาอยู่กับฉันซะดีดี ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบเพียงแค่นี้ที่น้องแพรมาชมมาชนเขาก็เพราะว่าน้องแพรจะขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าน้องแพรจะมาสอน เล่นนั่นเองมา ก็เขียนเลยนะคะ วาย แปด ค้นหาใน วาย แปด นะคะถ้าแบบบางคนไม่เจอเหมือนน้องแพรไงเขียนว่า วาย แปด หนอน นี่ นี่หนอนก็กดเข้าไปเลย นี่ค่ะมีหลายเกมเลยใช่ไหมล่ะแต่น้องแพงเล่นเกมนี้นะคะ โอเคค่ะ คนก็วันนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปหน้านะ bye bye นะคะ bye